สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับวันนี้อยู่กับปืนเจ้า เจ พี สามแปดสาม นะครับรุ่น Eagle นะครับวันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เราจะมาแต่งปืนครับเป็นเวอร์ชันสองให้กับน้องเอ่อน้องวรินธรนะครับจากจังหวัดระยองแน่ ส่งไประยองครับหนึ่งกระบอกพร้อมกับกระสุนอีกหนึ่งกล่องนะครับนี่จัดส่งด่วนพิเศษไปเลยฮ่าฮ่า ก็ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการแกะอ่ะก็ให้ดูก่อนนะครับว่ายังไม่ได้แกะอะไร ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปืนมาจากโรงงานเลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาแกะกัน นะฮะ เพิ่มเข้าไปครับ ชุบนะ เรียบร้อย วิธีการปลดโม่นะครับกดครับปึ๊บแล้วก็ดึงโชะแล้วก็ดันออกมาปั๊บเรียบร้อยฮะเรามาดูกันว่าโม่เบอร์อะไร โม่เบอร์ สิบหกนะครับผมนี่สภาพใหม่เอี่ยมกิ้งๆนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ นี่ นี่ฮะ ปืนไม่มีคราบเขม่านะครับ มาเดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งกันครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อน อ่า นี่ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแต่งไกมันนะครับนี่ตรงนี้เหมือนเดิมเป็นการอัปเกรดเวอร์ชันสองนะครับของทางร้านนะ อ่าซึ่ง พี่คงคิดว่า ใครน้องๆหลายๆคนก็คงจะได้ดูคลิปกันไปบ้างแล้วนะวิธีการทำว่ามันทำกันอย่างไรนะนะ ก็อ่ะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งปืนให้กับน้องวรินธรจากจังหวัดระยองกันนะครับ มาเลยครับเริ่มจากการถอดนี่ก่อนเลยฟึบอ่า ถอดเรียบร้อยนะครับปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการขันน็อตออกไปนะฮะขอไขควงหน่อย นี่ นะฮะเราก็จะขันไปเรื่อยๆ เวลาขันนะครับก็ ขันดีๆหาพื้นที่ที่มันแบบว่า กว้างๆโล่งๆหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อเผื่อมันหล่นแล้วมันหายนะ หาไม่เจอจะยุ่ง น็อตมันยิ่งเอ้ยไม่ใช่น็อตเรียกสกรู มันยิ่งตัวเล็กๆอยู่ด้วย นะฮะก็จากคลิปที่แล้วนะครับก็จะสอนไปว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับนี่อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยเห็นไหมเขาไม่ได้เรียกน็อตเขาเรียกสกรูนะครับ อ่าไม่ออกไม่ออก มันเกาะมันเกาะ โอเค ไม่เป็นไรเราก็ขันไป นะ ไม่ออกด้วยไง แน่นอนจริงๆ เดี๋ยววันหลังต้องจับเวลาละ แต่งปืนหนึ่งกระบอกใช้เวลากี่นาที นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลาด้วย ด้วยอะไรดีด้วย ปืนกระบอกนี้แหละหนึ่งกระบอกเนี่ยจะใช้เวลาในการแต่ง กี่นาทีนะฮะ ไปครับ ค่อยๆสไลด์ไปนะครับ ปึ๊บ อย่าผีผามนะครับ งัดนะฮะ หักหมดนะครับ นี่ นะ มาเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวตัดนี่ก่อนเลย นี่ตรงนี้เลยนี่ อ่ะฮะ นี่ โอเค ดูพื้นผิวตรงนี้หน่อย ติดปัญหาอะไรหรือเปล่า นี่มีปลานี่อีกหน่อยนึง เนี่ย ตัด โอเค นี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วอันนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้มา เราจะแกะตัวนี้กัน มาครับ อืม ตัดตรงนี้ มองเห็นไหม อืมนี่ อืม นี่ตรงตูดนี้ แหลมแหลม อืมตัด เรียบร้อย อ่ะนกสับเบอร์อะไร นกสับเบอร์ สิบ สิบอะไรวะ สิบหก มั้ง <laughs> โอเคครับ มา ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ดันนี่ก่อน อืมให้น็อตมันออกไปก่อน น็อตเหลือไหมน็อตเหลือไหมอ่านเหลือตรงนี้อีกอันนึง ดันไป ออกไป โอเค เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราก็ไปเอาน็อตมานะครับ น็อตที่เราใช้นะครับก็จะเป็นน็อต เอ่อ นี่ครับ เอ็ม สาม ความยาวก็คือ อันนี้ M แล้วเนี่ย สิบห้า อ๋อโอเค นี่ เอ็ม สาม ครับ ความยาว สิบห้า มิล เราจะใช้ตัวนี้ นะฮะ หนึ่งชุด ซึ่งจะประกอบไปด้วย ตัวผู้และตัวเมีย อย่างละตัว นะฮะ โอเค งั้นเราก็ทำการ ตัด ตัวนี้ออกไป อืม ตัดมันออกไป เกะกะ อืม นะครับ เช็คก่อน เช็คก่อน โอเค ใช้ได้ ดันมันเข้าไปครับ เข้าไปไม่ถึงครับ ตัดไปอีกหน่อยนึง อืม โอเค มาครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ถึงแล้ว โอเค ดันไว้ ดันเสร็จเรียบร้อย หาอะไรจิ้ม อืม อ่ะ เวรกรรม ลืมหยิบสว่านมา โอเค ประมาณนี้ เราก็จิ้มต่อ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปหยิบดอกสว่านกับสว่านมาก่อน นะ ลืม ไม่ได้เตรียมเลย โอเคเจาะเรียบร้อย นี่นะเดี๋ยวต้องเอามาประกบกันแล้วก็เจาะ นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยว ไปหาสว่านก่อนแป๊บนึง มาละอ่ะนี่ดอกสว่าน นะยังไม่ได้ไปซื้อใหม่เลยดอกหัก นะครับผมนี่ อ่ะเจอดอกนี่ แล้วก็ สว่าน เตรียมสว่านมา โอเคสว่าน นะครับ ลุยเลย โอเค มา ไหนวะนี่อันนี้ เจาะเข้าไปเลยจ้า โอเค แล้วเราก็ ชึบ ประกบนี้เข้าไป มา ประกบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เจาะ มันทะลุทั้งสองด้าน เดี๋ยวหารูก่อน อ่ะโอเค พร้อมไหมล่ะ อ่ะ อืม อ่ะเรียบร้อย มาขั้นตอนต่อไป ใส่น็อต เฮ้ย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์เศษพวกนี้ก่อน โอเคเรียบร้อย ใส่นี้เข้าไป ปึ๊บ ใส่น็อตเข้าไป มาแล้วเราก็ขันเข้าไป ขันแค่พอตึงมือพอ อืม เรียบร้อย ตึงมือพอดี นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อ่า โอเคดัดสปริง ดัดสปริงดัดสปริง ดูให้มันตรงๆอย่าให้มันเบี้ยว อืม โอเคสวย อืม ได้อีกนิดนึง อืมเรียบร้อย ตรงเป๊ะ สวยงามจริงๆ โอเคใส่ไปเลย ฟึบ ฟึบ ปั๊บเรียบร้อย อ่ะฮะ นี่คือปฏิบัติการเร่งด่วน ปึ๊บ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  ทำแข่งกับเวลา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลืมลืมลืม ลืมนี้ ลืมต้องตัดอันนี้ด้วย หาครีมก่อน นี่ครีม ตัดมัน อืม อืม ตัดมัน โอเค แล้วก็ตัดใบ อืมให้มันโฟกัสก่อน เออ อืม โอเค เรียบร้อย ทำแต่ละอันนี่บอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่มันก็ไม่ได้จะยากนะ อืม มันอยู่ที่เราต้องใส่ใจกับมันนิดนึง นะ นี่ อืม เรียบร้อย มา อันนี้วาง อันนี้ใส่ ปึ๊บ เข้าไป ปึ๊บ ค่อยๆ ค่อยๆใส่ ช้าเบาๆอย่าลืมนะที่เคยสอนไว้ต้องใส่ตรงน็อตก่อนเสมอ อ่าใส่ตรงน็อตไม่ได้ เราก็ต้องหาอะไรดัน เพราะว่าสปริงมันดันไว้ อืม ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยัง อืม อืม โอเค น่าจะได้เรียบร้อย อืมบีบมันไว้ ประกบมันไว้ประกบไป นะฮะ เรียบร้อย มา ตรงนี้อืม อืม มาประกอบครับผม ทำแข่งกับเวลา หกนาทีแล้ว ใช่ป่าวะ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย น็อตหล่น อ่ะน็อตหล่น อ่ะเจอละ ดีนะเนี่ยพื้นที่โล่ง มา มาตัวสุดท้ายใส่เข้าไป อ่ะที่เหลือก็เราก็ขันให้มันแน่นให้หมดเลยนะครับ อืม แค่ขันให้แน่นพอตึงๆมือนะอย่าไปขันแน่นเกิน เดี๋ยวมันจะทะลุ โอเคเรียบร้อย นะครับ มา ใส่เข้าไป อืม เรียบร้อยนี่ อ่ะ บอกเลย ผิว อืม นี่มันขันแน่นหน่อย อืมเรียบร้อยแน่นละ อืม เสร็จแล้วครับผมนี่ปืนของน้อง น้องอะไรว่า น้องวรินธรนะครับจากจังหวัดระยองนี่เรียบร้อย นะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งให้นะครับ นี่อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่โม่เข้าไปปุ๊บ นะฮะ เรียบร้อย นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ กดเข้าไป ปึ๊บเข้าไปดิเออนี่แน่ เช็คครับเช็ค อืมเรียบร้อยครับผมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งให้น้องวรินธรจากจังหวัดระยองอ่าโอเค นี่คือการอัปเกรดระดับสองนะครับของปืน เจ พี สามแปดสาม รุ่น Eagle นะครับจากร้าน ต้นแคปกัน นะฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องนะอย่าลืมอ่าเขาเรียกอะไรนะกดกระดิ่งนะให้มันแจ้งเตือนนะเพราะว่าเราอัพคลิปกันทุกวันนะ เดี๋ยวเราจะได้ไม่พลาดการติดตามนะนะ มาดูกันมาคอมเมนต์กันนะซื้อปืนไม่ซื้อปืนอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะมาร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นสังคมเดียวกันต้นแคปกันยินดีต้อนรับทุกคนครับผมนะ โอเคอย่างนั้นคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวก็จะทำการเก็บใส่กล่องนะฮะแล้วก็ ทำการส่งให้กับลูกค้าหรือน้องน้องอะไรวะน้องวรินธรจากจังหวัดระยองต่อไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปเตรียมลูกกระสุนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็จะจัดส่งกันนะครับผมอ่ะร้านเราส่งจริง อยู่แล้วแน่นอนจริงแท้แน่นอนนะฮะก็เอาเป็นว่าฝากกันไว้ด้วยครับผมต้นแคปกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไป